เพิ่นบอกว่าใช้งบประมาณไปแล้วนะคะหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะคะก็จะแบ่งเป็นค่าสร้างนะคะช่วงแรกก็คือยกโครงมุงหลังคาเนาะค่ะค่าสร้างก็อยู่ที่พี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องบ้านหลังนี้นะคะมีความกว้างอยู่หกเมตรนะคะส่วนด้านยาวนะคะเดี๋ยวอ้อยจะพามาเบิ่งด้านยาวเนาะค่ะเนาะด้านยาวจะมีความยาวอยู่สิบห้าเมตรห้าสิบนะคะเสาทั้งเบิดนะคะพี่น้องมีอยู่สิบห้าต้นนะคะเป็นเสาหนาหกทั้งหลังเลยเด้อค่ะเด้อเสานะคะทั้งเบิดโตบ้านนะคะจะมีความสูงอยู่สามเมตรห้าสิบทั้งหลังเลยนะคะพี่น้องดังนะคะที่ต่อขึ้นนะคะเสาแรกนะคะจะต่อดังขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะคะส่วนเสาที่สองนะคะจะต่อดังขึ้นประมาณห้าสิบเซนนะคะเสาที่สามนะคะก็จะต่อดังขึ้นประมาณอ่ายี่สิบเซนนะคะบานนี้เสาสุดท้ายนะคะพี่น้องเสาสุดท้ายนี่ก็คือจะบริต่อดังขึ้นเด้อค่ะเด้อพื้นที่ยกขึ้นจากพื้นดินนะคะก็ยกขึ้นประมาณสี่สิบเซนนะคะพี่น้องส่วนตรงนี้นะคะก็จะยกขึ้นประมาณยี่สิบเซนนะคะตรงนี้ก็เป็นทางเขาบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอาจจะพามาเบิ่งบริเวณด้านข้างบ้านอีกทางหนึ่งนะคะพี่น้อง
ค่ะประมาณ
อันนี้ก็คือบริเวณด้านข้างบ้านอีกทางหนึ่งนะคะความยาวก็จะซ้ำกันนะคะพี่น้องแต่ว่าอาจะมีด้านที่ต่อออกมาก็คือด้านของน้ำนะคะที่ต่อออกมาด้านข้างนะคะต่อออกมาก็ประมาณสองเมตรนะคะพี่น้องด้านที่ต่อออกมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งบริเวณด้านในนะคะ ด้านในบ้านนะคะก็จะแบ่งเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะคะแล้วก็หนึ่งห้องโล่งแบบนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ด้านในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องน้ำนะคะห้องนอนก็มีพื้นที่อยู่ สามจุดห้าคูณสามนะคะพี่น้องนี่ก็คือประตูทางเข้าห้องนอนนะคะ ประตูนะคะก็จะมีขนาดอยู่ความสูงอยู่สองเมตรนะคะพี่น้องความสูงของประตูนะคะส่วนความกว้างก็จะกว้างอยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งบริเวณด้านห้องนอนนะคะนี่คือห้องนอนนะคะพี่น้อง เขามานี่ก็เป็นห้องนอนนะคะแบบกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง บ้านนี้ก็มีหน้าต่างนะคะอยู่หนึ่งบานเนาะค่ะนอนนี่ก็คือหน้าต่างห้องนอนนะคะมีอยู่บานหนึ่งบานนี้มาที่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะน้ำก็มีขนาดอยู่ ความกว้างอยู่เมตรห้าสิบนะคะพี่น้องส่วนด้านยาวก็ยาวอยู่สองเมตรนะคะพี่น้องนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ กว้างขวางนะคะบ้านหลังนี้นะคะขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำส่วนห้องครัวนะคะห้องครัวนี่คือเจ้าของบ้านเพิ่นจะแยกออกไปจากโตบ้านนะคะพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งที่โครงสร้างนะคะโครงสร้างของบ้านนะคะก็เป็นโครงสร้างเหล็กกาวาไนเด้อค่ะเด้อหลังคาก็เป็นสันไทยนะคะพี่น้อง นี่ก็คือช่องทางเดินนะคะพี่น้องทางเดินตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินอ่าออกไปห้องครัวนะคะเพิ่นก็จะมีประตูอยู่หนึ่งบานเนาะค่ะเนาะกว้างเก้าสิบเซนนะคะสูงสองเมตรนะคะขนาดของประตูบ้านหลังนี้จะทอกันเบิดเลยนะคะพี่น้อง ของครัวเพิ่นก็จะแยกไปจากตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยจะพาเบิงโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องด้านในเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไปเบิงด้านนอกนะคะ อ่าสร้างเพิ่นก็ก่ออิฐได้แบบสวยงามแห้งนะคะ ก่ออิฐได้เนียบแห้งเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้องงบประมาณอ่าที่ใส่ไปณตอนนี้เด้อค่ะเด้อที่เห็นณตอนนี้นะคะซ้ำที่เห็นอยู่เนาะค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่าใส่งบประมาณไปแล้วนะคะหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะคะก็จะแบ่งเป็นค่าสร้างนะคะช่วงแรกก็คือยกโครงมุงหลังคาเนาะค่ะค่าสร้างก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะปานี้ก็มาที่ก่อสาบนะคะก่อสาบแล้วทั้งหลังนี่ก็ค่าสร้างประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เด้อค่ะเด้อสร้างนี่ก็เป็นสร้างกันเองนะคะพี่น้องก็เลยได้ได้ในราคานี้เนาะค่ะหลังคานะคะก็จะเป็นหลังคาแบบว่าอ่าสันไทยนะคะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง เป็นทรงประมาณนี้นะคะในงบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเด้อค่ะเด้อณตอนนี้นะคะที่เห็นตอนนี้นะคะพี่น้อง หลังคานะคะที่ยื่นออกมาด้านข้างก็ยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านหลังบ้านนะคะก่อนจะจบคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็คือบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะอาจจะหย่อนแสงนิดนึงนะคะพี่น้องก็จะมีประตูนะคะเปิดออกมานะคะของครัวเนาะค่ะเนาะอยู่หนึ่งบานนะคะ สวยนะคะพี่น้อง ก็คือราคาวัสดุนะคะก่อสร้างนะคะแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันออกไปเด้อค่ะเด้ออาจจะบ่ซ้ำกันนะคะ บางหม่องอาจจะได้ราคาบ่แพงนะคะบางหม่องอาจจะราคาอีกราคาหนึ่งนะคะพี่น้อง สวยแห้งเนาะค่ะเนาะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็มีหน้าต่างอยู่สี่บานนะคะข้างทางนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปเบิงบริเวณด้านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะพี่น้องน้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ